ขณะนี้ ไอหมูอ้วนฮังเล เงิบแล้ว ดู พุงมันใหญ่มาก อือหือ สบายจริงเลย ดูพุงดีกว่า พุงใหญ่พุดๆ อู้ หมู หมูเงิบ นอนสบายจริงๆ นะ ดูจิ้มพุงอะ สับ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  อืม ฟังฟังเสียงพุง อืมอ้วนเอ้ย อ้วนหลับไม่รอกันเลย กินขนมปะล่ะ นี่ถ้ามีขนมมาล่อนางจะตื่นทันทีนะจ๊ะ อืม อ้วน ไอ้อ้วน หลับปุ๋ย